ฉันชื่อมาลีหอมไกล ส่วนฉัน ลอยวน ฉันชื่อกุหลาบ อาภรณ์ กุหลาบจากต้น หอม ฉัน มาลี เป็นพี่สาวผิวก็ขาวเหมือนไข่ ส่วนตัวฉัน มาลาย ก็สดใส เรืองรุ่ง เมื่ออยู่กัน เพราะรัก ทำไมจ๊ะ พี่บอกรัก เสียงอภัย มาลายก็รักอยู่ใน ใจ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง พี่สิงห์เขาบอกรักมาลี แน่ จะแย่งพี่ ไม่ได้ พี่จะมาห้าม ฉันทำไม เพราะกี่มาลายก็มุ่ง ใจเย็นๆนะ พี่นี่รัก เซ็ง ภัย
ฉันรักมากกว่า
จะขอ มอบกายให้เขากอกพี่มันจะให้จับเอวจับอก
น่าเกลียดนะ
พี่ จะ ไม่ต้องสะดุ้ง เขาขออะไรแล้วก็จะให้ ทั้งหมดไส้ หมดพุง น่าเกลียดพี่มาลี
เกลียดนะ พูดจาอะไรนะพูดอะไร
เน่
ปากมึง
วิไล
อะไร
ไม่ต้องมาวุบปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะไรก็รู้มึงจะพูดอะไรฮะนี่บอกไว้ก่อนเลยนะมึงก็รู้อยู่ว่าพี่สิงห์ไพรเนี่ยเขาไม่ใช่พี่แท้ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สิงห์ไพรก็จะต้องเป็นของฉันคนเดียวเขาก็ต้องเป็นสามีในอนาคต ถ้าหากว่ามึงยังยุ่งอยู่แล้วก็กูตบมึงสั่งสอนแน่นะ
พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะฉันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันถ้าพี่ตบฉันฉันก็ตบพี่กลับเหมือนกันนั่นแหละ
นี่มึงไม่น้องกูนะ
อย่าทะเลาะกันนะก็จะไม่กลัวพี่ไง
นี่ฉันไม่หยุดเหรอ
ฉัน
ไม่หยุด
แยกมานี่เลย
แม้ตัวเล็กเท่านี้พี่ขี้หนูแหมแรงเยอะนะฮะ
พอทั้งพี่ทั้งน้องเลย อะไรเนี่ยพี่มาลี เป็นพี่น้องกันแท้ๆแต่กลับมาทะเลาะกันเองก็อีกแค่ผู้ชายคนเดียว ชาวบ้านก็รู้ถึงไหน ก็อายเขาไปถึงนั่น
กุหลาบแต่น้องมันมากเกินไปแล้วนะพี่ว่ามันไม่ดีไหมหมอไม่ควร
ก็พี่ทำตัวอย่างนี้นี่ไงน้องมาถึงเอาเยี่ยงอย่างเนี่ย
นี่พี่ผิดเหรอ
นี่กุลา นี่ไม่ต้องไปสนใจหรอกไอ้พวกบ้าผู้ชายเนี่ยไปช่วยแม่จัดร้านขายของดีกว่า
อ้าว เนี่ยจริงปากดีจังเลยทำไมปากดีดิหลังเวทีกูเห็นมึงวิดีโอคอลใครฮะผู้ชายอ่ะ
พูดแบบนี้
อีนี่
เอาในเรื่อง
อย่าปากดีหุบปากไปไม่อยากมีเรื่อง
จะไปฟ้องแม่
ฮะพี่ไม่ต้องพูดเลยที่พี่เขาพูดมาแล้วมันก็ถูกแล้ว
ถูก
นี่พี่ฟังฉันให้ดีเลยนะ
ทำไม
ในเมื่อฉันเตือนพี่ กับเธอมาอะไร แต่ไม่ยอมฟังพี่ พี่ก็จะไม่ว่า
จะทำอะไร
แต่พี่ฟังคำของฉันเอาไว้ให้ดีๆ
เนี่ย
ฉันจะนำเรื่องนี้ไปบอกแม่ ระวัง หุบปากเลยมึงละตัวดี
นี่กูลาไปเลย
เห็นไหมพี่มาลีเพราะพี่คนเดียวเลยกุหลาบถึงไปฟ้องแม่เนี่ย
เอาอีนี่ทำไมพูดแบบนี้ล่ะมึงเหมือนกันนี่ถ้ามึงไม่แย่งพี่สิงห์ไพรในเรื่องมันก็ไม่เกิดแบบนี้หรอกอ๋อแสดงว่ามึงกับกูเนี่ยอยากมีเรื่องกันใช่ไหม
ฉันไม่กลัวพี่หรอก
ฮะ อ๋อนี่ต่อไปนี้มึงไม่ต้องมานับถือกูเลยมึงอะตัดขาดกันไปเลยแบ่งพวกแบ่งข้างกันไปเลย
ตัดก็ตัดไปสิ
เออมึงลองดีใช่ไหมก็ได้
จัดการ
เฮ้ยจัดการ
ว่าไง
แม่
ด่าแม่เลย
ด่าแม่งเลยไม่ต้องกลัว
บอกเลย
อีสารวอนวอนบอกอีก
ของทิม
โอ้โห
ทำไม
ไม่เขาทำจิ้มลิ้นแต่ละเนนะอีตำเย ฉันจะขอไถ่ถามด้วยความรัก แหม จะพาสากสักอันแล้วไม่ขวัญใจ สุดยอดนี่มันแสบมากมันมากกันไปแล้ว
หาพี่สิงห์เลยนะแม่ ดูสิตัวแค่เนี้ยปากมันร้ายไหมล่ะ
ใช่
ทำยังไงดีนี่อย่าไปกลัวมันวันนี้ฉันตั้งใจเราจะไปหาพี่สิงห์ไพรรู้ว่าอีมาลัยมันต้องไปหาไม่ล่ะไปทางลัดเดี๋ยวมันจะไม่ทันมันไงเอ้ย